สวัสดีค่ะพบกับช่องแหวนในคนคำตะกร้าอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาจับหอยเชอรี่
สบายดีสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นสิไปถามอาว ว่ากบเป็นหยังคือซักเนาะไปถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องกบ เพราะว่าเพิ่นเคยเลี้ยงกบมาก่อนเนาะอันนี้น้องปิ้นหาจะทดลองเลี้ยง แล้วกบมันซัก ซักเป็นบางโตเนาะตัวน้อยๆมันก็สิซักแล้วเราก็เลยอยากรู้สาเหตุว่ามันเป็นอิหยังเดี๋ยวน้องปิ้นสิไปถามเบิ่งกันเนาะ
น้องที่แอวหลดเข้าแต่กล้อง ว่าฮะ เข้าแต่กล้องเนาะต้องที่แอวเนาะเออ
ไปเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งอาวเนาะว่า กบมันเป็นอิหยังมันคือซัก ไปเดี๋ยวน้องปิ้นสิพาไปถามเบิ่งว่ามันเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวให้เขา ผู้เคยเลี้ยงมาก่อน เดี๋ยวให้เขาให้คำตอบเนาะไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปถามเบิ่งดูหั่น ไปยัง
ทำเนี่ย
ว่ากบเรามันสิเป็นอิหยังเนาะโอ้ ตอนนี้บ้านเราก็
แม่ถามอย่างเหรอ
ใกล้แล้วความฝันใกล้เข้ามาแล้ว
แม่ถามอย่าง
หืม
ถามอย่างเหรอ
ถามเรื่องกบผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเลี้ยงกบมาก่อนเนาะ ตอนนี้บ้านเราก็ใกล้แล้ว ความฝันใกล้เข้ามาแล้ว เพราะว่า เราก็เคยอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ นี่ เราอยู่หลังนี้มาก่อนเนาะ ก่อนเราสิมีเรือน สองหลังนี้ ตอนออกมาอยู่แรกๆกับพี่น้องที่ติดตามก็สิรู้จักเนาะว่าเราเคยอยู่จั่งใดมาก่อน เคยอยู่กระท่อม จักฝนตกจักอิหยัง <laughs> ห้องน้ำก็บ่มีตอนออกมาอยู่แรกๆเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย
ไปเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งดู
อีหลาบอกว่า
หืม
มื้อนี้อีหลากะจะมาเบิ่งสวนกบบอกผู้ยันอยู่นี่
ว่า
หกเส้น
อ้าวเอ้ย อ้าวอยู่ไสน้อ
ครับ โอ้เอิ้นหาเอาไว้บ่ที่นั่งเอิ้นหาเอา เอิ้นหาเอาสวัสดีครับ
โอ้อำตามโอ้ยกระทะเบิ่งดูพี่น้อง
ไฟกระทะ
ไปลักเอากระทะ
ไฟกระทะ ครับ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  เท่ไหมอาร์ตไหม อาร์ตไหม
ฮะ
อาร์ตติด
เฮ้ย
เอิ้นหาเอาว่ามองแท้วันนี้เอิ้นยังไปยังไปยัง
เดี๋ยวที่ถามเรื่องกบ
ว่า ไปเบิ้งกบว่ะ
กบมันคือซักสะแต
โอ้ไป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 ตามไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
มาเดี๋ยวเขาให้
ให้เอาพาไปเบิ่งว่ะ
เดี๋ยวให้เอาไปเบิ่งเนาะ ว่ากบมันเป็นอย่างคือซัก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สร้างวิโรจน์
หอยเชอรี่ออกไข่แล้ว
มา
เพราะหอยเชอรี่
โอ้
ตัวใดซักเก่ามกก็
มันออก
หืม
อยากขึ้นอยาก
เดี๋ยว ที่มาลองเบิ่งใส่สูทจังสินี่ห้อยเครื่องตัดหญ้าคืออยู่ว่ะ
เอาลองดิโอ้
หากตัดหญ้าแล้ว
ว่า บาด
ลองเบิ่งเด้อนี่
ลองมึงนะ สตาร์ทเอาเนี้ยเอา
คือว่านี่
ใส่แอวไง
ใส่เอาพร้อม อันนี้น้องปิ่นหากตัดแล้วเนาะ
อืม นี่เพิ่นตัดหญ้าครับผม
ตัดหญ้าแล้ว
มันนี่เอิ้นหาอ่าวสันมาสิปรึกษาเรื่องกบบ่
แม่น
ไปไปใส่มันเป็นไง
ผู้เชี่ยวชาญเรียกกบมาก่อนเนาะ
อ๋อไปไปตรวจสอบไปตรวจสอบ
มามาเบิ่ง
โอ้
แม่เปิดประตูให้เขาไปเลยปะ
มันมันเป็นอะไรครับ
แต่น้องปิ่นเลี้ยงกบมานี่เห็นมันซักสามตัวแล้ว
โอ้สามตัวแล้ว
แม่น
ซักเอาไปป่นตัวไปซัก
มันมัน
บ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะอีหยังเนาะ
มันกินกันเห็นมันกินกันวะ
เห็นอยู่เด้เห็น
อากาศร้อนบ่
เห็นปะ
มันกินกันอยู่เด้
มันมันเป็นปกติของมันดิ
ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่มันสิกินตัวน้อย
กินตัวน้อยแมน
มันเลยเฮ็ดให้ซักบ่
แมน
ซักทีนี้มันสิตายเนาะ
แต่แต่บางตัวรอดได้ครับของบางเอ็นรอดนี่คือพี่
คือคือใส่มันหลายนะ
แต่ว่าแต่ว่าซักซักจนใหญ่ ซักจุดแต่จนใหญ่ บางตัวก็บ่ไต่
เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งทางในเนาะ
โอ้ โอ้ไอ้เปล่าอยู่ไกลๆเขาก็บ่ได้มาส่องจักเทื่อนะ
ใหญ่แล้วเนาะ
<laughs>
ใกล้ละใกล้สิบ่ได้ซื้อละ
เพราะว่าเป็นบริเวณของอันนางเอกกับ
นี่
นางเอกน้อยกับนางเอกใหญ่
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
อันนี้น้องปิ้นเปิดน้ำใส่มันล้นออกมาหอยมันก็เลยอันนั้นจากนั้นมันก็ลงน้ำเนาะ
โอ้ ครับ ใส่ใส่ตัวมันซักยังบ่
รู้สึกไข่มันนิ่ม
ตัวมันซัก
ดิ ไปเบิ่ง
ไปทางไหนแล้วเนาะ
มันของมันบ่ไง
นี่เด้อ
อันนี้ตัวน้อยๆก็ยังมีอยู่เนาะ
กบนี่มัน
ตัวน้อยๆเลย
เอามาหลาย
เฮ้ยเหยียบหอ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 ย
เดี๋ยว
ขอโทษ
หอย
ขอโทษครับ
หอยออกไข่อยู่
<laughs> นี่กบกบนั่นอันไทยพี่น้องเพิ่นเบิ่งไหม
นี่ โอ้มันสักดิของบ่าวเอตะกี้เลี้ยงมันก็สักคือกันครับ
รุ่นนี้บ่ซักละเด้
มันนี่นี่นี่ตัวมันสักนะ
ตัวน้อยๆพอนิ้วมือนี่ล่ะ
อืมอืมอืม นี่นี่มันสิเคาะอย่างแรงแรงแรงเลยเด้ครับ
มันเป็นเพราะหยัง เว้าให้ฟังดู
มันมันมันกัดกันดิมันกัดกันดิครับ
มันกัดกัน
บางตัวแบบว่า อากาศตัวเป็นน้ำน้ำน้ำอย่าง ความแข็งแรงของมันบอนั่นนั่นเห็นว่าไหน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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวบางคน
อืม
มาตัวนี้เด้อ อันนี้ ตัวมันสัก
ไข่ความแล้ว
โอ้
ไม่ลงน้ำละ
ใครยังนี่
ไปหอย
ฮะอันนี้ เห็นปะ
อืม
หลอดบนเนาะหันหัน
อื
ยามันธรรมชาติของมัน
มนั่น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 
แม่
เห็นปะ
นั่นเด้
นั่นนั่นจังสละ
เห็นปะ
แม่เอเบิ้ง
อืม
ธรรมชาติธรรมชาตินะ
นี่เบิ้งนั่นตายแล้ว
มันบ่ตายมันลอยน้ำ
ตะกี้เห็นของบ้าวเอเลี้ยงสามพัน
ถามว่าน้ำนี่นะ มันอันนั้นบ่ น้ำนี่มันสะอาดบ่
เป็นไง อู้กูมันบ่มัก
น้องปินต้องบอกเลยว่าน้ำนี่สะอาด
มันสะอาดมากคนนะ
เพราะว่าน้องปินเปิดใส่เนาะให้มันล้นเนาะหอยเลยมันสีได้ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำออกตลอดเนาะ น้ำนี่นะ
แต่แต่ว่าต้องต้องบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้ไม่คาวแน่นอน
มัน
ข้าวอยู่เด้
ไอ้บอทาบึง
ข้าวเดียวเบิด
คือว่าทางนี้กันเฮ้ย
แต่ เออ แต่แต่ว่าบ่ขาวนะครับมันมันจะแตกต่างกับกับกบที่มันเลี้ยงใส่บ่อปูน
อืม
ข้อเดียวบัดข้อเดียว
บ่อปูนมันบ่บ่มีการดูดซึม
ว่ายังไงพี่
แม่มันมาแอบมือ
ของ ของดิน
เบาเอบ่มาปลูก
พวกนี้
บ่บ่ไอปูครับ
ว่ายัง
หัวใส่เท้า เห็นมันตะกิน ก็เลยดีส่วนมันก็เลยว่าโอ้ดีก็มันตากแดดตายเนาะวะ ก็เลยเอามาฝังไว้มันมันเกิดอยู่บ่
อืมเกิดอยู่เด้
มันมันแตกต่างกันนี่ครับสมมติสมมติเฮาเฮาเลี้ยงใส่บ่อปูนเนาะ บ่อเอสังเกตไว้ตอนบ่อเอเฮ็ดใหม่ๆ ไปขอซื้อน้ำเพิ่นอยู่บ่อปูน
ระวังเหยียบหอยเด้อ
เหม็นเน่า
อืม
ขาวแต่เฮาเลี้ยงแบบนี้มันมีการดูดซึมของของดินในดินมันมีแร่ธาตุ
ไว้ลง แม่น
ซึ่งซึ่งกบมันสิได้รับแร่ธาตุจากดินที่คล้ายคลึงกันกับธรรมชาติที่สุด
อันนี้ก็ซ้ำกับอยู่ธรรมชาติแล้วเนาะ
ถ้าเป็นบ่อปูนเนี่ย แมนครับ
เฮ้ยแม่มันมาแอบ
ที่สุดนี่ มีผักบุ้งมีหยัง
ถ้าเป็นบ่อปูนนี่ที่มันจะไม่ถ่ายเทขี้กระมกไว้หันบ่มีการดูดซึมน้ำเกาค้างมักไว้หัน
อืม อันนี้น้ำนี่บ่บ่มีขังเด้อนี่
แม่นครับแม่น
มื้ออื่นเช้านี่น้องพี่สิเอาหัวอาหารมาว่านให้มัน มัน
เห็นมันตายบ่ เห็นมันฟูอองลองบ่
ช่วงแรกๆน่ะตายอยู่เด้
บ่
ช่วงแรกๆมันปรับตัวยังบ่ทันบ่เนาะ
แม่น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 
ตอนเช้าน้องปิ้นก็สิเอาหัวอาหารมาว่านให้มันกิน
เหลือหอดห้าสิบบ่เนี่ย
ทีนี้หัวอาหารมันเน่ามันเหม็นเนาะ
ครับ
น้องปิ้นก็สิเปิดน้ำใส่ปล่อยให้มันล้นออกไปให้มันให้น้ำมันเทออกไปนะ
ครับ
ให้มันไหลออกไปน้ำเสีย
หมุนเวียนเป็น
แม่น
หมุนเวียนเลี้ยงสามารถเลี้ยงกุ้งได้เด้นี่ ถ้าถ้าเฮาน้ำน้ำถ้าน้ำนิ่งเลี้ยงกุ้งบ่ได้ต้องน้ำไหลเวียน
อืม อันนี้น้องปิ้นทดลองซื่อๆดอก <laughs> อันนี้ก็
เอาไว้ถ้าเบิ่งเนาะบ่กล้ากินดอกเลี้ยงอีหลีบ่กล้ากินเสียบ่อีหล่น
แม่น หอยเชอรี่ก็เอามาเลี้ยงลองเบิ่งทดลองเลี้ยงลองเบิ่งเนาะ
อืม
เลี้ยงไว้เบิ่งคือหมูจังซั่นก็เลี้ยงไว้เบิ่งได้ห่านนู่นน่ะ
เนาะ มีความสุข ตัวนี้คิดว่าแต่ตัวของบ่อีเนาะถามว่าซักบ่ซักซักจนแต่น้อยจนใหญ่ก็ยังเห็นซัก
อืม
ซักในที่นี้คือตัวตัวที่มันซักแต่น้อยนะแต่ว่ามันก็กินอาหารได้แต่ว่ามันสิเติบโตช้าแน่จักหน่อยสังเกตเบิ่งเลยมันสิเป็นโรคประจำตัวของมั้น
อืม โอ เนาะแสดงว่าตัวที่ตัวน้อยๆกันหมู่นี่แม่นเบิดเนาะ
มันสิน้อยกว่าหมู่ ถามว่าตายบ่บ่บ่ตาย จนใหญ่แต่ว่าการเจริญเติบโตน่ะ
นี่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 
มันมันจะไม่เท่าเพื่อน
รุ่นนี้ก็มีนี่
ใช่ครับ
นี่
เออนั่นน่ะเห็นป่ะมันผสมดุลว่ะคือคือตัวนี้เนาะ
อืม
นี่นี่คือตัวนี้บอกได้เลยว่า ตัวหมู
บางบางตัวสี่นิ้วมือสามนิ้วมือเด้
รุ่นเดียวกันแต่ว่าเจ้าของบ่ใหญ่
นั่นนี่
ถามว่ามันสิตายเลยบ่บ่ตายเด้ถ้าเบิ่ง
มันค่อยๆซักไปเรื่อยๆเนาะ
ถ้าเบิ่งจนใหญ่มันก็ยังสิซักแบบนี้แต่ว่ามันสิ สิเติบโตช้าแค่นั้น
โอ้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 อีเต็กซ้ำ
นี่คือเราทดลองครับเดี๋ยวเรามันสิคอยศึกษาได้แต่ตอนนี้
เป็นยัง
เราเองกำลังเฮ็ดอยู่บ้านคือ คัดแยกแม่พันธุ์เพื่อสิให้มันไข่เองแล้วก็สิแยกอีหัวเองเดี๋ยวสิเอา
อืม ผุนรุ่นนั้นสามนิ้ว
มาฝาก เห็นบ่
กบเอามาปล่อยพร้อมกันได้หัน
โอ้ เห็นบ่แตกต่างกันนั่นก็คือมัน ร่างกายมันสมบูรณ์เด้มันสมบูรณ์มันจะเริ่มเติบโตได้เต็มที่ แต่ว่า
บางตัวก็ซ้ำนิ้วก้อย
บ่ตายดิเนี่ยถามว่าซักบ่ซักนี่บ่ตายดิเนี่ยใหญ่มากก็ดีซักแบบนี้ล่ะถ้าเบิ่ง
อืม อืม
แม่
จนใหญ่
จ้าลูก
หยิบไข่มันมา
เอาพี่น้องผู้ใดมีความรู้ก็ลองเบิ่ง
บ่ลูกบ่ไข่มันยังอ่อนอยู่
อันนี้บอกถึงประสบการณ์เจ้าของ
ให้ไข่มันบ่อ่อนแบบ
อืม
นะ
นี้ก่อนเหรอ
เอาพาพี่น้องเลาะไปใส่น้ออีหลายไปเลย ปั๊บ
อิหยังลูกนี่
เด็ดไข่มันเลยบุ
อันนี้ไข่มันหาแต่วางไม่เด้อนี่ นี่นะโตมัน <laughs> เบ้าเอ็ดเหยียบได้
แม่มันเกาะใส่เหรอ
ฮะ
มันเกาะใส่เหรอ
บอกโว้ย
อันนี้อันนี้คือเอามาแต่แต่น้อยๆเพิ่นบ่คือมันคือมันมาใครอยู่นี่
แม่น อันไหน
ซุ้มเนี่ยซุ้มหน่อยเนี่ยเอา
ซุ่มหอยนี่บ่
แมน
แม่นเก็บมาแต่พุ่น
โอ้วานมันมาใครอยู่นี่
มันไข่มันก็กำลังอืมบ่ออกลูกให้มันแก่ก่อน
เอาไว้อะไรล่ะ โอ้เสียดายเนาะเสียดายอันบอใหญ่ๆเนาะ
แม่น อันนี้เฮ็ดทดลองเบิ่งก่อน
เอาแบบ ไอ้บอยสะเขามันกับแพอายุมันกินยากบาดเนี่ย
บ่
โอ้มันกว้างเลยเขาจะไปงุ้มจังไดเนาะ
<laughs>
เห็นบ่
แม่นอยู่บ่บ่ เบิ่งอันตัวนั้น กบ
เหลือหอนหาสิบบ่นี่
คน กบนี่บ่
แม่น
น่าจะบ่ฮอด
เอาเอาลงอีกบ่ได้เด้ครับบัดเนี่ยเอาอีห่วงมาลงอีกคือซ้ำซ้ำเอาห่วงมาเป็นอาหารมันได้บัดเนี่ย
อืม
ถึงกบนี่สัญชาตญาณของมันคือ มันกินกันเด้เกิดไม่ไงน้ำกันคือ มันเป็นสายพันธุ์ดุ ตัวใดหลอดคือคือหลอดเด้ แม้แต่พ่อแม่เดียวกันก็สร้างมันกินกันอย่างเดียวเนี่ย
อืม
กบเนี่ย
พูดนะ อยู่ใกล้กัน
แม้น มันถ้าเลี้ยงหลายนะครับ มันจะคอยระแวงกันตลอด กบเนี่ยเอาอย่างนี้ ของบ้าเองนะ อยู่ใกล้กันไม่ได้ ลอยลังกันอย่างเดียวกบนะ
เออ
ไปไปใส่หลอดไฟต่อกันครับ
ไป เดี๋ยวน้องปิ้นจะพาไปเบิ่ง เฮือนจักหน่อยเนาะว่าไปฮอดไสแล้ว
เกมให้
หลังนี่ก็มีแต่ทา อันกระจกแตกเด้อหั่น <laughs> ที่เป็นรูอยู่หลังนี้ก็มีแต่ทาไอ้แลกเกอร์ทางนอกเนาะก็แล้ว
โอ้จะตัดกระจกอีกวะครับ
ใกล้แล้ว ใกล้สิได้อยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่แล้ว เข้ามานอนว่างได้ สามคืนสี่คืนเนาะ
ไปเบิ่งห้องทำงานหน่อยดู
เมื่อยบ่
หืม
เมื่อยบ่
ว้ายไม่แล้วเนาะ
ให้เด็กซ้ำเลย
มานี่มานี่ มานี่
รับตาไปเอา
เอ๊ะอหย่างละบ่เอ
ป้อน
ไปเบิ่งห้อง ไปเบิ่งห้องทำงานไป
บ่
สิไม่ได้ป้อนใครหน่วยไหวเปล่า
นั่งดู
ฮะ
สิไม่ได้ป้อนใครหน่วยเปล่า
มาแรกนอนเนี่ยได้เราเอง
บ่
เริ่มแล้ว ใช่
อันนี้ก็เป็นลายล้อม
ความสูงของไอ้ น้องยอม
ทำงานเรื่องเปลี่ยนเป็น
โอ้ทางเทิงพุ่นนะ สังกะสีบ่นี่ คุณเบิ่งกระทะ ข้างในเป็นไข่ดาววะเด็ พี่เอา อีหยังน่ะ
แม่อยากกินไข่
ฮะ
อยากกินไข่
ย่างมานี่ย่างมาใกล้ๆดูนี่ อยากกินหยังก็ลูก
อยากกินไข่เจียวเอาพอได้
อยากกินไข่วะสิ กระทะไข่ดาวข้างใน
อัดวะ
นี่ก็สังกะสี
บอกค่ะ
โอ้
โอ้ข้ากับเรางานบ่
คันแม่เฒ่ามาเห็นหูบ่เราสิว่าแนวใด สังกะสีขี้เนียงอยู่ก็ว่าเอามาเซอร์สว่าได้
แม่ หรือว่าบอกว่า
คันแม่เฒ่ามาเห็นนะ
งามงามงาม
แม่ หรือว่าบอกว่า
ลูกเขยอาร์ตเออ
อืม แม่เฒ่ามาเห็นก็สิโอ้แม่นี่เลยว่าสังกะสีขี้เนียงอยู่ก็ว่ามาเซอร์ แม่เฒ่าบ่ฮู้อาดเด้นี่
หืม
แม่เฒ่าบ่ฮู้อาดเด้
มา
อาดเป็นอะไรแล้วเราบ่ฮู้อาดเด้
อาร์ตบ่รู้จักว่ะ
อือจะได้เรามาเห็นถ้าเบิ่งแม่ ปุ่นอีหยังคือลายเลือบๆอยู่แล้วก็สิว่า <laughs> ปุ่นอีหยังคือลายเลือบๆอยู่แล้วบ่ฮู้
ศิลปะ เอ้างานอาร์ตนะ
เอาผู้เฒ่าเขาบ่ฮู้ได้
บ่ เออเดี๋ยวแม่เฒ่าก็มักนำลูกเขยดอก
<laughs> เห็นบ่คนอื่นย่างมาบางเทื่อเขาบ่รู้จัก
แม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่ตีลูกเขยจักเทื่อดอก
ลายรอบ
ให้แต่ลูกสาวบ่เคยให้ลูกเขยจักเทื่อเด้แม่เฒ่า
อืม แพงลูกเขย
ให้ลูกเขยเนาะ
แพงลูกเขยไก่ไอ้บ่เอากระดูกได้ไว้ เอาม่องเอิกมันน่ะไว้ให้ลูกเขย
อืม ลูกเขยค้ำลูกเขยคูณน่ะ
ไปไถนากะไปไปไปบอกไปบอกมันขึ้น จะให้มันเป็นลมมันว่า
ลูกเขยย้านแม่เฒ่าย้านลูกเขยเมื่อยแม่รถ ไถนา
บ่ให้เฮ็ดเด้
เอาปลามาเศร้า
เฮ็ดหยังลูก
เออเทใส่เทมันใส่
น้ำตาลให้แม่
บ่ เที่ยวก็บ่มีหมู่ เอามาฝากซ่องให้พ่อก่อนดูนี่
อย่าลืมกดติดตามช่องเรานิพนธ์คำตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายด
สวัสดีค่ะ
ี บ๊ายบาย
สบายดี สบายดี